มาดูวันนี้เขาทำเมนูอะไรกินกันนะครับ ไปดูครับชีวิตทหารชายแดนใต้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ติดตามครับท่านผู้ชมติดตามครับทำอะไรครับ
ต้องสับตะไคร้นะครับ
ไอสับทำไมแล้ว
หั่นตะไคร้ไว้ครับ
อันนี้มาม่ากี่ห่อครับ
เจ็ดอนะครับ
มาม่าเจ็ดห่อเราจะกินทั้งกองทัพนะครับ วันนี้
ครับ
ใส่อะไรบ้างครับ
ใส่มีเอ็ดครับนี่เอ็ด
อะไรนะเอ็ด
เอ็ดเอ็ดครับ
เอ็ด
เอ็ดโดเรมอนมิกาจูครับ
ตกลงมันโดเรมอนหรือว่าปิกาจูอ่ะ
สองอย่างมารวมกันมันก็เลยกลายเป็นเอ็ดนี้
อืมใส่นี่นะครับ
แล้วก็พริกครับ
ใส่มาม่าแล้วก็ใส่ไข่สักแผงหนึ่ง
ไม่มากเกิน
โอ้
ไม่มือเย็นอีกนะ
ไม่เราต้อง เราต้องทำให้มันเว่อร์ๆไว้นะ
จริงเหรอ
อืม
พูดได้เวอร์ก่อนแต่ใจสองลูกนี้
เออใส่เอาลูก เออ
จะพูดเลยชอบเอาของจริงมาพูดเล่นหมด
นี่ครับจะผัดมาม่ากินกันครับเพิ่งเสร็จงานครับ
กลับมานะครับ
มาผัดมาม่ากิน
หลังจากล้างรถเสร็จแล้ว คันยี่สิบล้านนะครับ
อย่าลืมใส่กระเพาะปลาด้วยนะเรานะ เชฟล้อครับมีเจ้าของคาแคร์นะครับนี่ ว่ากิจกิจการเป็นไงบ้างวันนี้ล้างรถได้กี่คันครับ
สองจ้ะ
ได้เลยไหม
ล้างรถสองคันอ๋อพออยู่ได้นะ
ครับ
เออ
คันละสิบล้านแล้วครับล้าง
อืม เดือนตกแล้ว เดี๋ยวรอมันเดือดก่อนรอน้ำเดือดก่อนค่อยใส่
เออตั้งไว้อย่างนี้
ใส่มาม่าใส่ปลาป๋องใส่ไข่ น้ำไม่เห็นเดือดเลยวะ
เย็นๆนะครับ อย่างนั้นแหละน้ำตับกองทัพบกมันจะเดือดจ้า
นี่ปลาป๋องยี่ห้ออะไรครับนี่
ยี่ห้อนี้ไม่มีใครค่อยซื้อนะครับเพราะก็ไม่มีขายตามตลาดโตโตไป
ปลาซาดินอินอะไรวะ
อินแมงกอก
โทมาโต้
ตัวมาโต้ตือตัวโตนะครับ
ปลาซาดินในอะไร
จะพูดภาษาไทยให้รู้เรื่องก่อน
มึงก็เปิดอีกด้านหนึ่งที่มันเป็นภาษาไทยสิเออ
เอาจานเดี๋ยวผมไปให้เอาเอาไหม
เออ ปลาซาเอาเอาไม่เอาไม่ตัดเอาหนึ่งสองสามอ่าปลาซาดิน
เออ
in tomato
ครับ
sauce เหรอเรื่องอะไรวะ
เดี๋ยวซอสมะเขือเทศ
เออซอสเอออะไรนะมึงอย่าพูดดังนะมึงอ่านไปเลยเออ
เอาครับไปเดี๋ยวผมจะไปเป็นแท้ครับ
เออ เออเอาเถอะเถอะเอาเถอะเออ
อ่าปลา
ซาดีนในซอสมะเขือเทศ
ซาดีนครับ ใน ในซอสมะเขือเทศนะครับ
เออ
กับผมจบมาจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับ
เหรอ
ไปล้างรถมาครับ
จบมาจากสวิตเซอร์แลนด์กลับมาล้างรถนะ
ครับ
อืม แต่ต้องภูมิใจนะครับว่ารถราคาเป็นล้านนะครับ
กับหลังคารั่ว
ได้มีบุญมีบุญได้ล้างนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วแหละ
เออเกิดมาได้เสียชาติเกิดแล้วนะครับ
อืม
ร้านทักทีหัวไม่มือจนโน้ตปังหมดกับเล็บ
<laughs> เกิดมาไม่เสียชาติเกิดแล้วได้ขึ้นรถราคาเป็นล้านนี่ได้พูดให้ลูกให้หลานฟังได้นะ
ใช่จ้ะ
รถราคาเป็นล้านพ่อขี่มาแล้วอ่ะ
ล้างมาแล้วรถตังผมล้างมาแล้ว
อืม เออ
คันหนึ่งสี่ชั่วโมง
เออ มีคนขับให้ด้วยพ่อไม่ได้ขับเองว่ะสบายไหมล่ะ
พ่อนั่งรอคอยนะมันนี่
ถ้าไม่มาเป็นทหารนี่ไม่ได้นั่งนะรถราคาเป็นล้านนะ
จริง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 
ถือว่าโชคดีมากได้เป็นทหารได้นั่งรถราคาเป็นล้าน
ใช่นะ
ไข่ใส่ตอกใส่ได้ไหม
ยังครับแต่เดี๋ยวใจนี้ก่อนนะ
อุ้ยเสียง
เสียงนี้คุ้นๆนะครับจ๋าว่า
<laughs> เสียงนี้คุ้นๆนะ เอ้ยพอแล้วพอแล้วทำให้เราคิดมากนะ
อย่าคิดเยอะดิ
เออ
อย่าคิดเยอะนะทานใหม่
<laughs>
เห็นกูตวนว่า มาถูกทางแล้วทานใหม่
กูทวนงามเสียว
ใช่ไปได้ทางลูกลัง ผมโดนประจำทางลูกลังนี่แกจะร้องเพลงว่าทางลูกลังมากมาด้วยอุปสรรค มามาเดี๋ยวก็นัดจริงนะ
แล้วต่อไข่ใส่เลยแล้วไข่ใส่เลย ใส่ไปเลย เครื่องฟองพอมั้ง
อืมใครจะใช้กันวงอะไร
ไปกินวันหลังมั้งนะ
โอ้ไข่เยอะแยะคนตะบุกก็แจกมาเมื่อกี้
ผลของ
เปิด
ผลของการไปทำงานได้ไข่มาแผงหนึ่ง
มีกี่ฟองจาไก่
แลกกับการเสี่ยงลูกระเบิดนะครับ
สี่ห้าฟอง
เพื่อที่จะไปตามหาไก่หนึ่งแผงครับ
โอ้โหสีสันมันทำไม สุดยอดอลังการนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจากขอแคปหน้าจอดิ ออกดิ
แล้วตกไก่ไม่สวยเลยจ้าลูกนี้เอาไหม
นี่แน่เราให้เป็นไข่ดาวดิโอเคนี่โอ้นี่สวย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 
อ่า
นี่ นี่โอเค
โอเคนะครับถึงคราวกินแล้วจ้ะไม่ต้องเล่นแล้ว
กินได้ยัง
เดี๋ยวดิโละใส่เกลือมา
เฮ้ยเราเรากินสามคนจะหมดไหมเนี่ย
ไม่ไม่เดี๋ยวตามมาอีกสมุนเปรี้ยวครับ
อืม
ลูกทีมเยอะ
มา มาอีกเป็นกองทัพ
มาม่าเจ็ดโอกินกัน
โอเคนะครับ
ห้าสิบห้าคนนะครับ
มาม่าเจ็ดห่อเรากินทั้งกองทัพ นี่ชีวิตทหาร
เพราะเราที่ได้อยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะประชาชนนะครับ
ถ้ามีคลิปนี่มึงได้นั่นเนี่ย มึงได้ดังแล้ววะเนี่ย
มีโอกันเลย
เออ เจอแว่นดูดวิญญาณเข้าไปอะ ใส่พอใส่แว่นปั๊บนี่วิญญาณออกจากร่างกันที
โอ้โหเว้นนั้นไม่ธรรมดา
เอาไว้ก่อนนะแค่นั้นกันเอาอันนั้นเอาไว้เออมามา
เอาอะไรลูกกัน
วันนี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
ตรงนี้ กินก่อนนะครับ
นั่งดิ ไอ้พี่ของมันนะ
เป็นไงครับ
ไม่ต้องพูดถึงครับเรื่องอร่อยมากเลยครับ
ไม่ต้องพูดเลย
เดี๋ยวกินไม่ทัน
กลัวกินไม่ทันครับ
เดี๋ยวชิมเห็ดก่อน มาม่ายี่ห้ออะไรซื้อดะ
ดูดะอร่อยครับ
จะได้ไปว่าอร่อย
ครับ
ใช่เหรอละ
ครับ
เอาอันนี้ปลาเรากินได้
อืม
เอาปลา
ปลากินไหม
เอาลุย
ปลาที่ไหนล่ะคางคกนี่ไง
ไม่เอา
เฮ้ยอย่า
เราอิงไม่กินเราพี่
หนังคางคก
มาบอกเราปักไงมัน
เนี่ยของอะไร
นั่งครบจังล่ะ
นั่งกบ
<laughs> มันกลัว หนังปลา
อร่อยไหม
ปลาที่เขาขอดเอาเอาเนื้อไปทำปลา ทำลูกชิ้นปลานะ
อืม
แล้วแต่หนังมัน
ขอบคุณครับที่บอก
กลางกบ้ายาวแบบนี้ เคี้ยวมีด้วย
จากโกหกวันนี้เฉย
หนังกบบ้าเคี้ยวหาออกไม่จาก หนังกบเหนียวได้
ใครว่าเกมไม่ว่านั่งกบ
อร่อยไหม
อืม เนาะ
เหนียว
เวลาเราเคี้ยวไปมันก็แล้วดังอ๊อบอ๊อบอ๊อบในปากเรา
อร่อยไหมล่ะ อ้าวไม่อร่อยไม่กินนะ
เอ็มงเอาช้อนนี้นะ
อืมมา
เออหมูบุม
บุ้ม
บุม
มามา
มาแกซื้อดะ
มาเบิ่งหมึกเที่ยง คุบคุบกบบ้าง ยังไม่ดีๆนะผมเนาะตอนแรกหันหลังไปเอ้าดังเบ็บหลุด
แสดงว่าหมดแล้ว
คุบหนู นั่งเหมือนโหยหาความรักความเมตตา โคตรห่าง
ไม่ได้แล้วเราเราบ้านจ่าต่อไปต้องติดวิดีโอดิวิดีโอแล้ว ติดกล้องวงจรปิด
ผมจะมีจดดิใช่ไหม
คือดูว่า เราล้างให้ เราล้างรถให้ทีมดูมันเลี้ยงมาม่า ล้างรถกันละสิบสองล้าน
อืม
เลี้ยงมาม่า
อืม
โอ้โห
เนี่ยถ้าล้าง
สุดยอด
อะไรบ้าง
กันร้อยล้าน
เออ
แต่ไม่ ไม่ทอดปลาเค็มให้กินนะมึง
<laughs> ดอ
<laughs> ใจกว้างเหมือนทะเลเลยนะ
มาโม
หนึ่งเลยก็ได้โจกินนี่เสร็จแล้วก็หนึ่งข้าวเหนียวไว้ได้เลย
อืม
โอ้ยเป็นว่าเอา
มามา เอาออกไง เอา น้ำไปไหนกิน
เอ็มเปิดให้จ่าดิ
หมาเทน หมาเทน
ไม่ใช่หรอกโม
เปิดยังไงอาจารย์นี่
จ่าก็ไม่รู้เหมือนกันเขาใส่รหัสลับไหมนะ
มันตกกันนั้นเรียบร้อยแล้วเลย
ตั้งเลยวะ
เอาเท่เนาะ
อ้าว
เนื้อดิบมันยังกินเลย
หนังปลา เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยมันเก็บไหม
ปลากระเบน
เอาน้ำไปไหนหมดอ่ะ
พวกกับของเราใช่ได้กาข้าวต้มเนาะ
มีมีน้ำแข็งยัง
เชียงเดียวมันน่าจะมีหมูนะเว้ยไม่น่าจะมีไก่นะ
ใช่
กับข้าวยัง
บางเศร้านะข้าวต้มอ่ะจุกอ่ะ
นะ
มื้อเที่ยงไอ้หนู
ไก่ยาหมู
ข้าวยำ
เมื่อเที่ยงขยำ
เขายำหมูกินไม่เป็น
เฮ้ยเขาต้องเขาต้องไก่
กินไม่หมด
ได้หลายชิ้นอยู่
ตอนเช้าอร่อยหมูใส่ถ้วยใหญ่เลย เมื่อคืนไอเทียนไอเทียนมันไปเที่ยวกาแล็กซี่เนี่ยหนีไปเที่ยวกาแล็กซี่
โดนตี
ไอซี่แกน
โดนตีกลับมาหัวแตกเลย
อืม หัวแตกเลยนะลองดู ไปเที่ยวไม่ชวนเพื่อน เออ
มอง ตุบอัน เหยียงกะลี
ดอก
กระจอกใช่ไหม
ปล่อยยังไงมันปอดตัวแล้วดู
อืม นึกว่าแย่งก้อนน้ำแข็งกัน
โละไม่เผยขึ้น
เออ เอาเมื่อคืนเล่นเกมแบบที พวกปนังกตามัน พลิกไปพลิกมาอยู่จะด่าก็ไม่ด่า หมูนั่งหมูนั่งไงไม่กล้าด่า
อะไรไม่เอ็ม
อะไรครับจ่า
เอาความจริงเอ็ม เอาความจริง
ซื้อดะซื้อดะ
ซื้อดะ
สื่อตาสื่อตาได้ไง
นี่ฮะ
อะไรมีอะไรจะพูดไหม
ผมไม่มีอะไรจะพูดนะครับ
อืม
อ๋อ
ผู้ว่าการรัฐ
โอ้โหคนกินลุกก่อนเพื่อนเลย
อืม
ครั้งแรกก็กิน
บอกแล้วจ่าฝากด้วยปะ
อย่าไปไหน
เสียว
ฝากด้วยปะ
จ่าที
แล้วอร่อยไหมสรุป มึงพูดหน่อยดิ
ลอยมู
เออรอพูดแล้ววันนี้อ่า ผมอยู่มันมาเกือบจะสามปีแล้วครับ มันพูดไม่ถึงสิบประโยคครับ รอนี่
หมูหมูครับหมูได้ไหม
ทีมงานไหน
ที่มาจากยาก
กระตุ้ง
แล้วได้ปากปองใหม่ไหม
เอ้า ผมรู้ว่าเขา ผมรู้ว่าที่บ้านซื้อใคร
บอลงเรื่อง
อ๋อเขาแจกว่ะ
อืม
อืม
พอรอบแรงเขาไปกินข้าวนั่นไง
อ๋อเขาเลยแจกมาเลย
อืม
เออเนาะ
รอบรอบไหนอะ
ตอนเย็นตามจริงเขาเรามียอดนู่นไง
ก็เราอยู่นู่น
ตอนพี่ไปเนี่ยเป็นไงไหมแผงนี้กัน
เออผมก็งงเนี่ยบอกผมนึกว่าน่าแจก
พี่บอยแล้วเป็นคนถึงเนี่ยนะ
อืม มื้อนั้นอันที่ว่า ต้มยำตีนไก่น่ะพวกบกตื่นมาดึกๆบ่มีเขาเจ้าก็ต้มใหม่
อืม
เดี๋ยว เจ้าเฮ็ดได้ไหม
เรียนเขาช่วยเอานั่นมา
เจ้ามีสแปร์
อิ่มแล้วเอ็ม
ตักเลย
กินให้หมดเลย
ทำได้ให้หมดหมด
อิ่มแล้วคอยดูนะไอเทียนอิ่มแล้วตีมือนะเลาะ
ให้หมดให้หมด
เอาสักนิดเราได้
ตีมือนะ
สู้สู้ อย่าพูดว่ากันจ้ายังไงก็อย่ายอมเขา
อืม เอามากี่ห่อนะ
เจ็ด
เอามาเจ็ดห่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
กระป๋องรองลูกรองป๋อง ไก่กี่ลูก
ไข่หนึ่งแผง
ไก่กี่ลูก
อันนี้ก็อยู่ได้แล้ว
วันหนึ่งนะ
ผมว่าอยู่ทำไมตอนกลับ
ผมบอก พระเจ้าตื่นมา
ตอนกลับมาทำไมขับช้าจัง อ๋อเพราะรถหลับนี่ ใส่แว่นใส่แว่น
เจอแว่นดูดวิญญาณ
แล้วไม่สะกิดวะ
เอาหนึ่งกุ๊ก
พี่ล็อกก็โดนพี่ล็อกก็โดนดูดวิญญาณเหมือนกัน
จ้าจ้า ใช่
แต่ไหนล่ะ
อ๋อ
ผมถ่ายรูปไว้อยู่
อ๋อแต่ว่าคันแรกติดลูกหลงกันหมดเนี่ย
ดีนะหมูตั้งไม่โดนด้วยนะ
มือแรกอ่ะพี่วุฒิเห็นว่าที่ไปแต่ทีซีนั่น
อืม
พี่ตั้งขับซ้ายนั่นเกือบลงฟ้องฟ้องหมูอยู่คันหลังเห็นไหม
ผมก็หลับ
โอ้ฮะ
หลับหลับกันทั้งรถอ่ะ
ตีซีน่ะบุ๋มพี่ตั้งเขารู้แล้วใช่โอ้น่าคืองู
ไม่ถ้าขับเร็วๆมันไม่หลับนะแต่ถ้าขับช้าๆนะ
เออ เดี๋ยวช้ามันหลับมันเย็น
หลับ
บางทียังหลับเนาะเป็นผู้น่าจะเป็นเนาะ ให้ให้ครับผม
ลมมันตีมาถูกกันตรงไง
เออ
<laughs> ลมเงินแรกตีมาถูกกันสอง
ใช่
เรียบร้อยเลยหลับ
อุตส่าห์ส่งไอทีมไปเป็นสายลับมันเนี่ยไม่ได้ข่าวอะไรเลยทีมว่า
ไม่รอบนี้ไม่มีข่าวอะไร
เหตุการณ์ปกติ
ประจำปกติ
สถานการณ์เงียบ
พวกแกมีของดีอยู่ไง
อืม
ขึ้นไปบนป้อมเตรียม เป็นแบบปลื้ด
เอามีอะไรตบท้ายไหม
ลื่นปืดลื่นปืดเอาเดี๋ยวนะ
ก็เจ้าอันมา
ตบท้ายหน่อย ปากมันอีกแล้ว
หายแล้ว
อันก้นมา โอ้ยตบท้าย
เดี๋ยว
<laughs> อดอยากปากมันครับชีวิตทหารชายแดน
อดอยากปากมันแสดงว่ากินทุกวัน
<laughs> ยาม
บอกเข้าไปช่วงนี้จะจะไม่เห็นเฮียป่องนะ
อืม
จะติดทำทีเว่นใกล้ใกล้จะเสร็จแล้วโปรเจกต์ใกล้ได้แล้วเฮียป่องบอกเข้าไป
ใช่ เฮียป๋องตรงนี้แกมีธุรกิจพันล้านครับ
ครับ
หุ้นส่วนกับเซเว่น ตอนนี้ของแกเป็นไม่ใช่เซเว่นเจตู้แล้ว
โอ้
อ่ะโดย เป็นเจตู้แล้วตอนนี้
นี่
ครับไปก่อนนะ
จุ๊บปัก
บ๊ายบายจุ๊บ